สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็เซอร์ไพรส์กันมากๆ หลังจากหนุ่มนนกุล หวานใจสุดหล่อของแอฟทักษอรโผล่ดูหนังชอพอหนึ่งสมรภูมิคืนชีพ เป็นรอบที่ สาม แล้ว แถมยังทักทายแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส มีแจกลายเซ็น โปสเตอร์หนัง และขนมอีกด้วย โดยแฟนคลับได้เผยว่านนกุลตัวจริงน่าใสมากๆ และยังมีบางช่วงที่แฟนคลับถามนนกุลว่าดูหนังรอบไหนประทับใจที่สุด นนกุลบอกว่ารอบแรก งานนี้ก็โดนแซวกันหนักมาก รอบที่ดูกับแฟนใช่ไหม เพราะรอบแรกนั้นหนุ่มนนกุลควงพี่แอฟคนสวยไปดูหนังก่อนใครเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น อาทิเช่น ประทับใจรอบดูกับแฟน น่ารักจริงๆ อาย ฉันก็ชอบ รอบแรกอ่ะ นางเอกสวยมาก ทั้งนอกจอและในจอ รอบที่ดูกับแฟนสิคะ น่ารัก หล่อสุดๆ พี่แอฟไปไหมคะ และยังมีบางช่วง แฟนคลับให้นนกุลทำหน้างอน นนกุลก็ยอมทำตามที่แฟนคลับขอ แถมยังทำหน้างอนได้อย่างน่ารักอีกซะด้วย เป็นใครเห็นก็ต้องหลงรักไปตามๆกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าหนุ่มนนกุลก็น่ารักและเป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆ แบบนี้จะไม่ให้แฟนคลับหลงรักได้ยังไงใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ